อุปาทานรูปหรืออุปาทายังรูปยี่สิบสี่ ปสาทานรูปห้ารูปที่เป็นประสาทสำหรับรับอารมณ์หนึ่งจักขุตาสองโสตหูสามฆานะจมูกสี่ชิวหาลิ้นห้ากายโคจรรูปหรือวิสัยรูปห้ารูปที่เป็นอารมณ์หรือแดนรับรู้ของอินทรีย์หกรูปรูปเจ็ดสัทธเสียงแปดคันธกลิ่นเก้าละสังรสโผฏฐัพพะสัมผัสทางกายข้อนี้ท่านไม่นับเพราะเป็นอันเดียวกับมหาภูตสามคือปฐวีเตโชและวายโยภาวะรูปสองรูปที่เป็นภาวะแห่งเพศสิบอิทธัตตะอิทธินรีความเป็นหญิงสิบเอ็ดปุริสัตตะปุริสินทรีความเป็นชายหทัยังรูปหนึ่งรูปคือหทัยสิบสองหทัยวัตถุที่ตั้งแห่งใจหัวใจข้อนี้ในพระไตรปิฎกหรือพระอภิธรรมปิฎกไม่มีเว้นแต่ปัฏฐานใช้คำว่าวัตถุไม่มีหทัยชีวิตรูปหนึ่งรูปที่เป็นชีวิตสิบสามชีวิตอินทรีย์อินทรีย์คือชีวิตอาหารรูปหนึ่งรูปคืออาหารสิบสี่กวลิงกลาหารอาหารคือคำข้าวอาหารที่กินปริจเฉททั้งรูปหนึ่งรูปที่กำหนดเทสะสิบห้าอากาศธาตุสภาวะคือช่องว่างวิญญาณรูปสองรูปคือการเคลื่อนไหวให้รู้ความหมายสิบหกกายวิญญาณการเคลื่อนไหวให้รู้ความหมายด้วยกายสิบเจ็ดวจีวิญญาณการเคลื่อนไหวให้รู้ความหมายด้วยวาจาวิการรูปห้ารูปคืออาการที่ดัดแปลงทำให้แปลกให้พิเศษได้สิบแปดรูปปัสสาละหูตาความเบาสิบเก้ารูปัสสามุทุตาความอ่อนสลวยยี่สิบรูปัสสากัมมัญญตาความควรแก่การงานใช้การได้และวิญญาณรูปสองรวมเป็นห้าแต่ท่านไม่นับเพราะสำคัญวิญญาณรูปสองจึงเป็นวิการรูปด้วยลักษณะรูปสี่รูปคือลักษณะหรืออาการเป็นเครื่องกำหนดยี่สิบเอ็ดรูปัสสะอุปัจจยะความก่อตัวหรือเติบขึ้นยี่สิบสองรูปัสสะสันสติความสืบต่อยี่สิบสามรูปัสสะชลตาความทรุดโทรมยี่สิบสี่รูปัสสะอนิจจตาความแปรปรวนแตกสลาย
รูปทั้งหมดมียี่สิบแปดในจำนวนนี้สิบแปดอย่างเรียกว่ารูปรูป เพราะเป็นรูปที่เป็นรูปธรรมจริงๆ รูปแท้ได้แก่มหาภูตรูปสี่ ปสาทรูปห้า วิสัยรูปสี่ ภาวะรูปสอง หทัยรูปหนึ่ง ชีวิตรูปหนึ่ง และอาหารรูปหนึ่ง